Chevrolet optra นะครับ หนึ่งจุดหก นะครับ เสียบกุญแจ
เสียงสตาร์ทมันดีแต่มันไม่ติดนะ
เสียบกุญแจ สตาร์ทไม่ติดนะครับ เนื่องจากไฟ Security สีแดงนะครับ ติดค้างที่ขอบประตูแบบนี้นะครับ ถ้าไฟติดค้างอย่างนี้สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เนื่องจากติดปัญหาระบบ อิมโม นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขให้ใหม่นะครับ ครับ ผมได้ทำการถอดกล่องเครื่องยนต์นะครับ ออกมาทำการยกเลิกระบบ อิมโม นะครับ คันนี้ยกเลิก อิมโม ทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวทำการประกอบแล้วก็ทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการยกเลิกระบบ อิมโม เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบกุญแจบิด on หน้าปัดนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ มาดูที่ไฟตรงขอบประตูนะครับ ไฟสีแดงที่เคยติดค้างก็ดับลงเรียบร้อยนะครับ ระยะยาวก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับสำหรับท่านที่ใช้รถ Chevrolet optra นะครับ มีปัญหาไฟ อิมโม ติดค้างตรงขอบประตูนะครับ สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ